แจอยู่อี
วันนี้หมอลำเนี่ยเหรอ
สิงนี่หัวใต้
วันนี้หมอลำเนี่ยวันนี้
วันนี้ นกน้อยเสียงอีสาน
ยังไงวันนี้คนเยอะ
ตีชิบหายแล้วมันก็วิเชียรบุรีนะ
ให้ใครเนี่ย ลิงไม่เป็นด้วยนะเราอะ
ไม่บอก ใครก็ไม่บอก โอ้โหใช่เดี๋ยวนี้เราได้บิวติกเยอะว่ะ โอ้ไม่จะต้องไปกินยาพารากันหลายเม็ดอะ
อย่าไปออกนอกเส้นป่ะเนี้ย เข้ามาเข้ามา ไปพร้อม
โอ้ย
หลุดลืมไปให้ใครดีวะ
อ้าว
ไม่เข้าใจเลย
ใกล้กันเลย
น่าเศร้าเลยไง
เอาเมื่อกี้ขออนุญาตไปปัสสาวะดื่มน้ำ ได้เด้อได้
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วดูท่าแล้วดักไปตรงนี้ ดักแถวนี้สิ แถวนี้ได้แน่นอนเลย
เนี่ย
อืม ไม่ไม่ เดี๋ยวต้อง กวาดกองไว้ฝั่งนู้นกวาดกองไว้ ต้องเดี๋ยวต้องเอา กองไฟลงไปข้างล่างเพราะว่าเราโต๊ะจีน
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
หาย
เดี๋ยวนี่เหรอ
มันท่าไหนเปลี่ยนท่าไม่ทันแล้ว
ท่าไม่ทันด้วย ท่าไม่ทันด้วย
เรียบร้อยแล้ว
ระวัง เฮ้ไม่ช่วยเลยเค
ผมสั่งไปช่วยคนอื่นไม่เข้าไปช่วยเลยยืนกันหมดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
20 กว่าคนอ่ะ
เอาที่ด้วยดูใครออกใครเข้าอ่ะ
ตายเลย
ตัวนี้ใส่ห้อย เฮ้ยปั๊บ เนี่ยเฮ้ยแสดงออก เข้าปั๊บ
โอ้โห ใจคิดไปแล้วผมจังหวะแรกคิดไปแล้วเจ็ดจังหวะเสี้ยววินาที
จะมาแล้ว
มาข้างหลังแล้ว เห็นไหมดุกยังมีประโยชน์หนุ่มแล้วไม่ต้องอย่างนี้มันจะซื้อไม่กว่าที่ต้องไปซื้อเองเนี่ยมาเนี่ย โอ้โห300ซื้อไม้ผมหน่อย เล่น ได้ โอ้โห
นี่กินได้กินดีด เอา ตัวจังหวัด
เล่นนะ
รอกันแล้วตัวจังหวัด
ปล่อยดูเล่น
จังหวัดเข้ากันแล้ว
ไป เอาต่อไปเอาอีกไป แถว
เฮ้ยไปทีไม่ได้
เรียกแล้วนะไม่เคลียร์ พี่อูระวัง
อะไรสองคนตาย
ขามาแล้วผม กด
ไปไปไป
เผาเผาเผา
หายากอยู่ตัว
เก่งยังวน
ดักตั้งแต่เปิดเลยดีไหม
ใกล้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา เราดู
ให้ตรงๆสิตรง
บอลหน้า ก็บอกว่าเอาผมจะเอาซ้ายแตะเอง หนึ่งมีก็เอามาลูกไม้ลูกไม้ เล่น เลย เอาละเอา
เอาเลยเลยพี่ดัก บอลพี่ดัก
อ้าวไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
การยืนอยู่อย่างนี้คือพร้อมท่าที่พร้อมจะเล่นบอลถ้าบอลก็มาแค่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บนี่
ว่ากินยาเกินไงหรือกินขาดหรือไงไม่รู้เนี่ย แม่จะที่บอลตก
ไป แน่นอนไหมดูดิ
เอออย่างเงี้ยได้เนี่ย
เฮ้ยมีหลอกด้วยอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย
โอ้ย เออเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เด็กรอ โอ้ย
ต้องลงคลิปแน่เลยวันนี้
มันมีฟุกอยู่เมื่อกี้ ฟุกอยู่2-3 ท่าแล้วนะ
โอ้โหมีตัดท่านะ
โอ้โห โอ้โห
พี่อูเขารออยู่ไม่ให้เขาอ่ะ
ฟิวบอกที่โกงให้ไปเดี๋ยวจะ ไล่ตรงนู้นถึงนี่ ไม่ใช่บอกไม่ใช่ เรียบร้อย
โอ้ไป
ลูกนี้ขนาดนั้นลูกหักกินเราละ หลอก โอ้ย ว่าไม่ได้เล่นทีมแน่วะ
อ่ะ
ช่วยด้วย
เรียบร้อยแล้วทีนี้
พี่เพิ่งโอ้ยบอลแรกอ่ะนี่แหละบอลแรกเห็นไหม โอ้ย
ลิงลิง
เขาไม่ได้ขอ
ไม่เกี่ยวเจียวเล็กไม่เกี่ยวเล่นแล้ว
เปิดบอลก่อนดิ บอลยังไม่ได้เปิด
แกเป็นคนเปิดได้
มาเข้ามาโดนมา เล่น
ออกเยอะเร็ว
อะไร
พากันมา
ที่ไหนเนี่ย ออกที่ไหน
อันนี้อย่าไปอยู่นอกดิ
เอามาลิงเข้ามาเจอตัวต้นเนี่ย
ไล่ดึงไล่
ได้ไงเนี่ย
มามา
มา
เล่น มา
อย่ากลัว
มามา มา
ตาย
โดนโอ้ยหามเลย
จังหวะมันก้ำกึ่ง ใครจะกล้าแย่เข้าไปล่ะ
บอลเขาไล่กันแบบโอ้โหระเนียระหน้านี่คนนึง เขาดูหมอลำแกดูลิเกอยู่เรื่อง ดูมาถุงเท้าก่อนใส่เท้า
มาถุงเท้าก่อนนักกีฬานะ
เร็ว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 พอ
โอเค
มันจะเล่นได้ยังไงอ่ะ
จังว่าผมว่าจะปั่นไปกับพื้นเนี่ยมันลอยไปนู่นน่ะ
เสื้อเหลือเยอะเลย เสื้อเหลือเยอะเลย
ว่าจะปั่นบอลให้มันลอยไปกับพื้น ลอยเข้าหาเราได้ไหมเลยครับ
จอมเสื้อกันได้ไป
เดี๋ยว คนดอกคูลุง
อยากวิ่งแล้วเนี่ย
ครับ
เงินไม่ต้อง เงินไม่ได้ออก
เฮ้ย
อย่ามาแย่ง
มากันสี่ห้าคนเลยอ่ะ
ถ้าเขาเอาไปไม่กินแล้ว
ไอ้น้องไอ้น้อง นั้นหน่อยสี่ห้าคนเลยโอ้โห แล้วผมไม่มีใครไปเอาเลยอ่ะ
เอาแล้วเหมือนเสมอภาคหมดแล้ว
เจ็ด
ร้อนนะ เอา ไป เอา
เอาดิลุก
เขียวเหลือสองเดี๋ยวใครมาก็ให้
เอาไหม
จะโดน โอ้ยยอด
เรียนแบบกันได้ งงขายเลยอ่ะ โอ้ยพี่ดู
โอ้โห
งงจังเลยอ่ะ เป็นบอลไม่ถึงเลย
จะเป็นลม
วันนี้น่าจะลง
มันจ่ายใครไว้
อ้าวออกออกออก
มันจ่ายบอล
ออกเร็วเร็วดูสุดแล้วดูมาเร็วเร็ว ที่พักเรียกแล้ว
จาน
แล้วออกลูกด้วย
ไม่ออก
ยังไม่ออก
โอ้ยเข้าไปเลย
ใครเป็นตัวไหนลิงหายไปไหนตัวนึง
ไม่เชื่อแล้วใช่ไหม
อ๋อถ้าไม่เป็นจะเป็นให้เนี่ย
เอา
มาเอา
ไปอย่างนั้นเขากติกาแม่มันเป็นกติกามึงนะมั่วอยู่นั่นเลยเนี่ย
กรรมการไม่ยอม
โอ้ย
เออ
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 เล่นมันหน่อย คนให้เป็นไม่เป็นเวลานั้นน่ะ
เอาก็แปะบอลไว้ให้อยู่
โอเค
เร็วเร็วเหลือ เดี๋ยว
โอ้ย
ออกไหมล่ะดูนะออกไม่ได้ได้โอ้ย
นาทีนั่นหน่อยเดียวเอ้า
ต่อ
ทีเดียวเข้ามาข้างใน
กรรมการว่าไง ขยับเข้ามาหน่อย บอลมันไหลมางาม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ไปรถไป ไปรถไป พี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่น รถไหล
โอ้เดี๋ยวซ้อมมีโอ้ยมาครบยังเนี่ย
โดนโดนอ่ะ
ตัวน่ะ
เขาว่าโดนก็ต้องโดนอ่ะ
ผมแหลม
คนน้องมันอายหน่อยดิเจ๊
เริ่มก่อน วอร์มก่อน
เออ
ไม่เอานะ มีเมลไปออกข้างนอกอีกแล้ว
ดีจะไปไหนดีมาเดียวไปไหน
เข้ามาข้างในดิ
เดี๋ยว
ได้
สุดยอด
มีม่วงอีกตัวเร็ว
ไม่หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ ของพี่เกียรติอ่ะ
เกียรติไอ้เจ้าเจดไปแล้วเจด
เออมันมีผู้ช่วยมันต้องอย่างนี้
อ๋อไม่ทันละ
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูอีกทีนึงน่าจะเป็นประตูอะ
เดี๋ยวค่อยพากกัน
ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้
ให้มันสูสีกันหน่อยเดี๋ยวเราค่อยพากครับ
เต็มที่แล้ว ได้เลยแต่บาดเจ็บตลอดบาดเจ็บตลอด มันยังใช้งานอยู่แม่ มันต้องทะนุถนอมหน่อย เร็วพอจัน ยืดเส้นยืดสายหน่อย
โอ้ยเหนียว
มาเนี่ย
อยู่เขาจัดแล้ว